สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็อยู่กับช่องแม่นันนะคะ ก็มาแล้วนะคะ คนซื้ออะไหล่นะคะทุกคน ก็พังค่ะ จอดใบมีดหักอะไรจังซี่นี่แหละ ก็จวดพี่นายสิ่งไปซื้ออะไหล่นะคะทุกคน ก็มาดูกันนะคะ วันนี้เกือบ 40 ไร่เนาะ จะเสร็จไหม จะถึงของเราไหมนั่นแหละประเด็น <laughs> จะถึงของนาเจ้าของไหมเหอะ ว่าซั่น ก็ลุงซะกับคนละขับแล้วก็พ่อนอนรอ <laughs> ไป ไปเร็ว เดี๋ยวไม่ถึงนาหนูเนี่ย จะถึงไหมเนี่ย เห็นไหมนี่ เห็นไหมนี่ <laughs> เถ้าแก่นอนรอเลยนี่
คือมาเจ้าให้เดี๋ยวเขามาเยี่ยม
จ้ะ
ไปเยี่ยมกันรู้
ตอนหนูมาเพิ่งเสร็จหนึ่งล็อก
เสร็จหนึ่งล็อกแล้ว
จ้ะ
โอ้ ละลายมันไม่
ได้ยินจริงในโทรศัพท์
<laughs> เหมาะเลย มาชุดกีฬาได้นาน มันมาเนาะ เลย มาสร้างการนุ่งให้
ได้ใบมีดใหม่ ของใหม่ ป้ายแดง
เรียนแค่ เรียนเย็บเจ๊นะ การ นี่
ตีเด่นบีพี เลือกคง
พี
ต่างอินดีเคลียมันเจอ ตีเท่งดาวนะ เด็กหมอเราเนี่ยนี่เลย
ที่ชอบ หน้าบูด บูด บูดองสะดาวบูดได้
ก็แกบิน บ้านเราชบอยู่นะ
ไม่ใช่จ้ะ
อันนี้มันยัวนะยัวอันนี้จะคืน
โยเตบินแบบระเวทเจนี่
ยัวบะยัวโน่นนี่โน่นนี่คือยัวตะแกเวียบะส่งตัวสัน เราจำอยู่นะถ่ายรูปอยู่นะกี่คืนตามหมดประมาณ
ยัวน้ำ
ฮะ
ยัวน้ำ
นี่ อันนี้หมวย เขียนจัก
ติดอย่างนุพ้องแค่กันชัก
คืนดี
อันนี้เมียนเราตอนน้องยุงโอ้เมียนเรา คือจะเท่เลยเท่ ตัวบานทำก้นไรเนี่ย
จ้ะ
เอาเกี่ยวจีเยี่ยมโจรมุน เอามันรถขึ้นมาเองมุน
จะเยี่ยมแกโค
เยี่ยมจะโคโอน
กิจะเอาไปขาย
เยี่ยมจัดกระเรานะเฮ้ยไม่ทำเต้าหรือทำกระเราโจรมุน จะรอไม่ได้
กี่เกี่ยวก่อน
ทำเต้า
ทำตัวมุ้ยเต้
จะเพื่อนเนี่ยที่นี่ได้แต่ยืมเนาะ แต่เกี่ยววันที่15เมื่อเรือนโน ก็สมควรเลื่อนแหละดูว่าน้ำยัน
น้ำเยอะ
ที่เอืองก็ราลิติพรมโนเคยบงยอด
คอนตะเป่าบ่
พอแต่สูบน้ำสูบอะไรออกเลยข้างบนเขาสูบเขานั่นหมดแล้ว คันตะเป้าที่เรียบไทยเนาะยังตีน ตัวรถสนอยโจรโตตะเป้า ปีนั้นแกก็เกี่ยวก่อนปีที่แล้ว
ปีที่แล้วนะ
เราว่าตรงนิดหาไปเครื่อง ไว้ว่าโจรไม่โจรเจ็บคิวเราโดดเวียนลงไว้ แล้วสมุกที่ไอ้น้องน้อยเป่าเคยที ตกคิว